สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วครับ ป๋าโกสุริโยบันทาครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ มาหอดจอดถึงแล้วครับ ที่ว่าการอำเภอครับ เป็นเป็นที่ว่าการอำเภอ
ปะ
ครับ
ถนนจอดได้หมดเลย แล้วเปิดสังกะสีเข้าตรงนั้นก็ได้
โอเคตรงตรงตรงรถที่ผมจอดนะนะ
เดินหน้าไป ก็ได้
ตรงรถที่ผมจอดนะนะ
ใช่ใช่กลับกลับทุกคันแล้วจอดจอดตรงนั้นได้หมดแล้วข้างในก็จอดได้เหมือนกันถ้าเข้ามาได้ก็เข้ามา
ครับผม ในหมายถึงว่าในสนามนี่บ่
แมนมาจอดแนวหลังนั่นก็ได้นะตรงนั้นน่ะ
เอาจังใดล่ะ
ก็คงจะไม่ไม่ยุบนะบ้านเนาะถ้าสมมติว่ารถบัสผมไปยืนเป็นแนวกั้นกั้นทางลม
เอ่อ
ยุบไหม
ดินเพิ่งถมไปประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์รถลมมาปะ
สองอาทิตย์บ่อยู่แล้วครับ ลมครับบ่ฮู้ว่าเพราะว่าดินตอนนั้นมันสูงขนาดไหนตอนถมน่ะ
ประมาณสี่เมตร
ปาด
สามเมตรถึงสี่เมตร
ในในในที่เราถมลงไปใช่ไหม
โอ้
ครับ
โอ้ลมแล้วครับ
ครับผม
มันเป็นมันเป็นมันเป็นหยังครับ เป็นหนองบ่ครับ
ครับ ได้ได้ได้
ดินเพิ่งถมพี่น้องครับ
ได้ครับ ครับท่านท่านมาทานข้าวอยู่นี่หรือยังไงครับผมจะแจ้งนายก
ผมว่าให้เขาเปิดสังกะสีจอดถนนดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ
ได้ได้ได้ ครับผม
ดินเพิ่งถมครับ น่าจะเป็นหนองครับ น่าจะเป็นสา น่าจะเป็นสาเบิ่งอีกครับครับ แต่ว่าคันมอง มองข้างหลังมันสิมีหมองเขามันเป็นกองกองใหม่ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน แต่ด้านข้างจอดบ่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ที่เพิ่นที่ว่าขุดถมใหม่เนี่ยประมาณสองอาทิตย์นี่ครับ เอาไว้เป็นรถเวทีเขาซะเนาะพี่น้อง นี่ครับโอ้อันตรายหึได้บ่คันฝนบ่ตกคันฝนบ่ตก มันบ่มันบ่พอดอกพ่อ เวทีพ่อบ่บ่พอดอก เอานอกดีกว่า ผมว่ามันบ่พอมันก็สิได้ยับอีกเพราะว่าเบิ่งแล้วเวทีเฮาก็สิออกไปพี่บงนี้ก็สิให้ลูกๆเพิ่นกางเต็นท์ตัว
ว้าวหุ่นไหมถังหุ่นไหมไหนไป
เวทีเห็นบ่
เออแต่รถเขามาจอดได้คือจอดเพื่อกันทางล้มให้เต้นเขานะ
จังว่าอันที่ล่ะก็ว่าเฮาก็สองอาทิตย์ นี่น่ะมองเพิ่นถมนี่พ่อน้องนี่
อืม
อืมเอาเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งป๋าเอ็ดดี้เพิ่นสิว่าจังไดเพิ่นสิเข้ามาส่ำใดเวทีย่าน
บ่บ่มีปัญหาบ่พุ่นนานานาไอ้แดงพุ่นนะครับ
บ่ แม่นบ่
เออพุ่นอะฝากรถผมพุ่นอะผมคุยกับทางนั้น
อืม
อันนั้นเพิ่นเพราะนั่นคือพื้นที่ตัวนี้เหลือๆ
ครับ
ผมมาเบิ่นว่าหยังไงจ้ะ
นี่นะน้องที่เพิ่นถมครับ
สวัสดีครับ
น้องที่เพิ่นถม ประมาณสามเมตร
แม่นี่หลังเวที เว้ยคนเป็นหมื่นผู้นี้นี่
เพิ่นขายบัตรล่วงหน้าแล้วว่าซั่น
บ่บ่เห็นหยังเลย เอาตั้งแต่หักเขามาหาปิดหน้าผมแล้วก็ แล้วก็จากหันไล่ไปพุ่นไปส้นสังกะสีพุ่น คือเดินสังกะสีนี่จากหน้าเวทีผมเนี่ยไปนั่นน่ะมองเขาเจ้ายืนอยู่หุ่มกันอยู่นั่น
<laughs>
ทั้งรถ
เอาเดี๋ยวเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นมา mark เวทเวทีแล้วก็เดี๋ยวจังว่ากันจะเอาเข้ามาบ่ยากดอกพ่อเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ผมไม่ยังสิก็ได้ครับมัน
เออ เออเดี๋ยวเบิ่งก่อนบัดนี้ทีมงาน
ฝนบ่ตก บ่ตกบ่น่าจะล้มดอก
ครับ เดี๋ยวทีมงานรถบัสรถทัวร์เฮาก็ปรึกษากันว่าเข้ามาได้ก็อยากเข้ามาอยู่พ่อ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็สิว่าเอ้าพ่อใหญ่โก้ตัดสินใจเข้ามาผู้เดียว
บ่เป็นหยังผม ผมเป็นผู้คุยกับนั่นแล้วว่าคือเขามาได้
อืม ครับผมเอาๆครับ
หรือยืนข้างกันก็ได้ แต่ว่าบ่ให้ขึ้นไปยืนทั้งปูน
อืม
เออ เสียบพันเสียบพันเลยก็ได้
ครับครับ
แต่ว่าถนนก็คุยแล้วนะว่าสามารถจอดได้เหมือนกัน
ครับผม แต่เพิ่นก็สิเปิดสังกะสีหม้องนี้เนาะ
ก็คือขอเพิ่นเปิดนี่ละเขามานี่ละอันนั้นก็คือเดินหน้าสุด
ครับ
แต่ว่าเป็นไปได้ก็เพราะอย่างนั้นให้รถ
เปิด
รถส่วนตัวเขาเจ้ามากเลยเขาเจ้าจอดถ้ารถบัสเขาเขามาได้ตอนนี้ก็เขามาซ่านะ
เนาะ ครับครับครับเดี๋ยวให้ทีมงานเข้ามาเบิดทุกคันก่อนเดี๋ยวคุยกัน นี่ครับบริเวณงานแสดง สถานที่แสดงครับ ทั้งข้างก็บ่ค่อยอยากจอดปานใดแล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวเขามาก็สิว่าให้ขยับอีก ผู้จัดประกาศหลายคนคือว่านั่นล่ะ เวที ครับคนเป็นหมื่นขายบัตรล่วงหน้าไปแล้ว การสิไปลำน้ำผุนก็สิว่าให้แม่ค้าตั้ง ก็สิยากอีก <laughs> ก็สิยากเดี๋ยวทีมงานรถบัสครับเดี๋ยวให้ทีมงานมาเบิ่งนำกันหลายๆคนเนาะกันพ่อใหญ่โกสุริโยบันทาตัดสินใจผู้เดียวก็สิ ก็สิมีปัญหาครับ เดี๋ยวทีมงานรถบัสมาหลายๆคัน อันก็ว่าโอ้บ่เข้าดอกจอดนอกถนนดีกว่า ครับ เพื่อความปลอดภัยนะเพราะว่าดินมันถมใหม่ครับ ประมาณสองอาทิตย์เพิ่นถมหนองครับ ก็คือจั่งซี้พื้นหญ้านี่ห้วยสำบายแล้วพ่อใหญ่โก้ก็บ่ได้ย้านแล้ว คือที่ผมพาไปเบิ่งแหละครับ ตรงตรงข้างหนองแหละครับนี่ดินใหม่ๆนี่เขาถมครับ เขาถมใหม่ พอยีรถถอยไปแล้ว เอารอทีมงานครับเหลืออีกสองคัน นักดนตรีเพิ่นก็น่าสิเข้ามาบ่เบิ่งครับ เพิ่นคือมืออยู่ศรีสะเกษโอ้ยเห็นเขาดึงรถปาอำนาจแล้วก็ ย้าน การตัดสินใจหนึ่งอยู่กับผู้บริหารเพิ่นก็บ่ได้บังคับเราครับเพิ่นอยู่เพิ่นก็บ่ได้บังคับ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับทีมงานรถบัสสี่คันนี่ล่ะคุยกันว่าสิเอาจั่งใด ครับคันว่าเอ้าเข้าไปก็พร้อมใจกันเข้ามา ให้ป๋าเอ็ดดี้มาฮอดก่อนก็ดีกันมันเข้ามันเข้าได้สบายอยู่พี่น้อง ถนนหนทางมันเข้ามาได้อยู่แม่นกลางเวทีแล้วก็เข้ามาทีหลังได้ ครับ เดี๋ยวจั่งรออัปเดตครับรอเบิ่งคลิปต่อไปว่าสรุปแล้ว พ่อใหญ่โก้กับทีมรถบัสสิได้เข้ามาในเวทีบ่สิได้เข้ามาหลังเวทีบ่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เมื่อกี้ว่าสิเข้ามาแล้วล่ะทีมงาน ว่าบ่ต้องเข้ามา นายสิทธิ์ว่าบ่ต้องเข้ามาป๋าจอดถนน เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับมาถึงแล้วครับ สังขบุรีครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกความรักความแพงเด้อที่ติดตามช่องพ่อใหญ่โก้สุริโยบัตตาครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าอย่าพลาดครับว่ารถบัสเฮาสิได้เข้ามาบ่ครับสวัสดีครับ